ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเต้ยจะมาพูดถึงลิปตัวใหม่ที่ โฟร์ ยู ทู เพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลยนะคะเป็นลิปมินินะคะลิปจิ๋วตัวนี้นะคะแล้วก็รุ่น Harder เหมือนเดิมก็คือเป็นลิปแมทที่ตัวดังที่ในตำนานของ โฟร์ ยู ทู ที่มีมานานมากๆแล้วนะคะรอบนี้เขากลับมาทำเป็นแบบตัวไซส์จิ๋วที่เราสามารถเลือกได้หลายสีมากขึ้นแล้วก็คือค่อนข้างพกง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบลองหลายสีขึ้นมาหน่อยไม่ต้องซื้อแท่งเดียวแล้วใช้ยาวๆนะคะอันนี้ก็คือเตื้องจะมาสวอตให้ดูเนาะแต่ว่าวันนี้เติ้งจะไม่ได้ลงปากให้ดูนะคะพอดีสีมันเยอะมากแล้วเติ้งก็รู้สึกว่าอาจจะมีหลายคนไปลองเล่นที่ช็อปแล้วก็ได้สำหรับสวอตในวันนี้นะคะเติ้งสวอตมาให้เป็นบนฝ่ามือนะคะซึ่งหลายๆคนจะรู้ว่าฝ่ามือเราเนี่ยมันจะมีเป็นลายเส้นมือเนาะที่เป็นรอยซ้อนกันลิปแมทตัวนี้เนี่ยนะคะคือมีหลายคนแบบว่ากลัวเรื่องตกร่องเอยหรือเรื่องที่แบบถ้าเกิดว่าห่อปากปากย่นแล้วลิปมันจะหลุดอะไรประมาณเนี้ยเติ้งก็เลยเลือกที่จะสวอตเป็นฝ่ามือมาให้ดูนะคะ ระหว่างที่เติ้งสวอตไปเนี่ยมันก็จะมีการที่แบบเติ้งห่อมือนะเพื่อที่จะแบบว่าหยิบลิปมาเปิดอันใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็สวอตให้ทุกคนดูแล้วเติ้งก็พบว่าคือระหว่างที่เติ้งสวอตไปเนี่ยที่เติ้งห่อมืออย่างนี้นะคะเห็นไหม ลิปมันซ้อนกันมันทับกันมันบี้ไปด้วยกันแต่พอเติ้งกางมือออกมาเนี่ยคือมันไม่มีลิปตัวไหนที่มันทับแล้วมันก็หลุดออกมาจากตรงร่องนะคะแล้วก็มันมีความเห็นเนื้อได้ชัดดีอ่ะนี่เติ้งให้ดูตรงร่องมือชัดๆเลยคือมันไม่ได้มีแบบว่าเป็นรอยพับเกิดขึ้นหรือเป็นรอยตะกอนที่ค้างไว้นะคะแล้วก็จะให้ดูลิปรุ่นนี้เพิ่มอีกตรงที่ว่าถึงแม้ลิปจะเป็นลิปรุ่นเดียวกันก็ตามนะคะแต่ว่าจากที่เติ้งมีการปาดไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนื้อสีของแต่ละสีเขาไม่ได้หนาแน่นเท่ากันอย่างเช่นว่าสีเบอร์แรกๆเนี่ยอาจจะเป็นสีชมพูทางเดียวกันนะคะความหนาก็ประมาณเท่ากันแต่จะมีบางสีอย่างเช่นสีนี้ สีนี้นะคะสีเบอร์สี่แล้วก็สีเบอร์สิบเติ้งจะรู้สึกว่าเขามีความบางกว่าแบบสีอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลิปรุ่นนี้นะคะถึงแม้ pigment จะแน่นแค่ไหนก็ตามแต่เติ้งว่าการกลบสีเนี่ยขึ้นอยู่กับสีแต่ละสีด้วยอ่ะมีให้ดูอันนึงนะคะก็คือเป็นโทนทางสีน้ำตาลนะคะเป็นเบอร์ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จะเห็นได้ว่าเขาจะมีความเป็นเป็นแบบกองกองกันอยู่นิดนึงซึ่งเพราะฉะนั้นลิปตัวเนี้ยมันมีความเนื้อแน่นหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาทาลิปรุ่นนี้ต้องรู้สึกว่าควรจะเป็นการทาแล้วเราก็เกลี่ยเอานะคะมันจะมีความสบายปากที่สุดแล้วมันก็จะไม่มีแบบเป็นคราบเป็นก้อนนะโอเคอันนี้เป็นเบอร์สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะเติ้งจะเอาเบอร์สิบแปดอะมาทาให้ดูแล้วก็แบบเกลี่ยดีกว่ามันจะไม่เห็นคราบแบบสีเข้มๆแบบนี้เนาะเบอร์สิบแปดนะคะ ไซส์ลิปเนี่ยแค่แบบแค่นิ้วโป้งเราเองอะดูดิเนี่ยนี่นะคะ นี่เบอร์สิบแปดอันนี้เป็นสีที่เรารู้สึกว่าทาแล้วมันมีกองกองที่สุด นี่ทาแบบนี้ เนื้อลิปมันมีความนุ่มนะ อันนี้มันไม่ได้เป็น matte น้ำนะคะสำหรับเตื้องมันมีความแบบมูสมูสนิดนึงเห็นไหมเขาจะมีกองสีนิดนึงนะ เราก็จะอาศัยทาแล้วแบบเกลี่ยๆซึ่งต้องว่าลิปรุ่นนี้เราควรจะแบบว่าทาแต้มๆเอาก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยใช้นิ้วมือเกลี่ยอะไรเงี้ย พอเกลี่ยๆความหนาของเนื้อลิปมันก็จะหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นความปิดสีปากเนี่ยก็ไม่ได้แบบเติ้งไม่ได้รู้สึกว่ามันจะปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราลักษณะการทามันก็มีผลด้วยเหมือนกัน อ่ะ นี่คือเบอร์แปด แต่คือเห็นไหมมันก็มีความเนียนไปกับผิวมาก มันไม่ได้มีคราบใดๆนะคะ ถ้าเราแบบถูแล้วก็เกลี่ยดีๆ ประมาณนี้นี่นะคะเบอร์แปด ต่อมานะคะเติ้งจะให้ดูเป็นเบอร์เจ็ดดีกว่า เบอร์เจ็ดคือสีนี้สีชมพูที่เติ้งเติ้งชอบนะคะ มันมีความติ่งชมพูมากกว่าติ่งส้มนะ นี่สีนี้ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะคะ เป็นชมพูที่มีความตุ่นน้ำตาลแต่แบบไม่ได้ตุ่นมากเท่าไหร่ อ่ะ นี่นะ เนื้อแปรงตัวแปรง applicator นะคะ ก็คือเท่าขนาดลิปตัวใหญ่นะ ไม่ได้มีไซส์ที่แบบเล็กลงไป เนี่ยเวลาปาดมันมีความแนบเนื้อมาก มาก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  เห็นปะ อ่ะ เนี่ยเป็นรอยพับ รอยมือของเตื้องนะ แต่มันก็ไม่ได้มีความหลุดออกมานะคะ เป็นกองอะไรเงี้ย ถ้าเราทาแบบเกลี่ยๆลิปอันนี้ก็คือเกลี่ยได้เยอะมาก แต่แนะนำว่าให้เกลี่ยระหว่างที่เราทาใหม่ๆนะคะ มันจะมีความแบบ blend blend ombre ดี อันนี้นะคะคือสีเบอร์เจ็ด ซึ่งลิปตัวนี้นะคะ เราสามารถเอามาแบบ blend สีได้ จริงๆก็คือแล้วแต่ mix สีเลย ดูดิ เนี่ยนี่คือเตื้องทา ทาตัวแรกก่อนนะ แล้วเตื้องก็ blend ตัวสีเบอร์เจ็ดเข้าไป เป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไงเตื้องจะให้ดูสวอตเนาะ ขึ้นสี ขึ้นเบอร์สวอตให้ดูกัน ให้ดูเพิ่มอีกสีนะคะ สีออกส้มๆเบอร์สิบนะ เตื้องว่าสีเนี้ยมีความแบบค่อนข้างบางมากๆเลยนะคะ สีนี้ก็ออกเป็นยังจะเห็นสีปากของเราเหมือนเดิม แต่มันจะมีความอมส้มของตัวลิปขึ้นมา เนื้อจะมีความเปียกกว่าสีอื่นๆนะ อ่ะ ลองให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ เห็นไหม คือเนี่ยเนื้อมันมีความเป็นละลายเหลวๆ เป็นน้ำสูงกว่าตัวสีน้ำตาลที่เราเกลี่ยกันเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะมีความบางมาก เนี่ย คือรู้สึกว่าตัวเนี้ยสีเนี้ยบาง บางบาง ระหว่างทานี่ก็คือรู้สึกเหมือนมีความกึ่ง tint เบาๆ ตัวเนี้ยเนื้อจะเบามากๆเลย pigment สีที่เขาผสมมาในลิปเนี่ย มันมีผลทำให้เนื้อลิปอะมันออกมาต่างกัน เห็นไหมมันดูบางอะ นี่นะคะ สีเขาแบบ pigment เยอะมากทุกคนคือแบบแนะนำว่าต้องใช้เป็น cleansing ที่มีน้ำมันผสมนะ ถ้าเกิดเป็น cleansing ที่ไม่ได้มีน้ำมันผสมเห็นไหมตัวลิปพอเวลาเซตอ่ะเขาก็จะหลุดออกมาเป็นแบบแผ่นๆอย่างนี้เลยนะคะ ลบแล้วยังไม่ออกเลย เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมันมาลบ ถ้าเกิดใครที่ปากแห้งมากๆอะไรเงี้ย ก็จริงๆควรจะบำรุงปากก่อนอะการติดด้านในปากหรือไม่ติดด้านในปาก หรือปัญหาการทาลิปแล้วแห้งบางทีมันก็คือขึ้นอยู่กับสุขภาพปากของเราด้วยนะคะ คือถ้าเกิดผิวปากของเรามันมีความแห้งไปลิปมันก็ไม่มีอะไรให้ยึดเกาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะมีการหลุดลอกได้แบบมีความแคร็กได้ต้องรู้สึกว่าพื้นปากเราอะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การทาลิปออกมาสวยหรือไม่สวยได้แบบมีผลมากๆ สรุปว่า ลิปที่มีสีชมพูผสมนะคะ จะมี stain สีชมพูด้วย เพราะฉะนั้นตัวไหนก็ตามที่มี stain สีชมพูติดนะทุกคน ก็จะทิ้ง stain สีชมพูไว้บนปากเรา stain เป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ จริงๆแล้วอะ stain ของลิปนะคะ สีบานเย็นจะติดทนได้ดีที่สุด ลิปหลายๆตัวนะ หลังจากที่เราเราทาไปอะเรารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ทาลิปสีส้มมา แต่ทำไมพอหลุดแล้วมันมันกลายเป็นสีชมพูล่ะ นี่คือเหตุผลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ละกันเนาะ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะชอบคลิปวันหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ